เอามื้อนี้สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ <laughs> ช่องแม่เกาะ พ่อถิน ฮักอีสานบ้านเฮา สิพาพ่อแม่พี่น้องมาส่อนฮวกไปแกงไปกินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ลองคนมันฮวกเขียดน้อย บ่แม่นฮวกอันกบฮวกหยังดอก ฮวกอันแก้ว บ้านเฮาเอิ้นฮวกแก้ว ว่ามาผู้เดียวต้องแต่งโตซะก่อนนะพี่น้อง มันก็เป็นแผ่น เฮาก็ค่อยตักเอา ทันบ่ทันมันดอกเดียวนี่ คือบ่เป็นถงเป็นไถหยัง โอ้ย เนี่ยจังได๋แนวนี่
เหี่ยซะเนาะ นี่บ่
เป็นหยังกันบ่
อ่อนไปโค
เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง เป็นตาซังโว้ย โอ้ย ตีนกูเอาซะ จับเบิ่งกันนะ พี่น้องเอ้ย ไปสอนเทื่อละบาท นี่พี่น้อง ตัวมัน สอนเทื่อละบาท เอาพอกินเฮาก็เซาดอก ฮวกแก้วเขาเอิ้นพี่น้องบ้านเฮา ไปพี่น้องเอ้ย พาไปแกงบาดนี้ เฮากินนำกันเด้อบาดนี้ สุขุทุกคน โอ้ ตุ้งๆ ก็ต้องตามนั้นถือเคอะ
นี่ไปเจอกะ
เออ
โอ้ย
โอ้ ออกเบิดแล้วโลด
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เมียเกาะให้พ่อใหญ่ถินไปสอนฮวกน้อยเนาะ ฮวกแก้ว แต่ว่าตัวน้อยๆ ก็แซ่บๆ มื้อวานกินมื้อแล้วมันแซ่บ ก็เลยคึดฮอดลูกคึดฮอดหลาน มาเฮ็ดให้เบิ่งนำกัน กินนำกัน เอา มื้อนี้เฮาสิห่อนซะก่อน มื้อวานเฮาแกงโดนมันอยากดำ พ่อใหญ่ เอาเก้าอี้ออกแหน่เด้อพ่อใหญ่นี่ วิธีเฮ็ดเฮาก็ต้มน้ำฮ้อนๆ เนาะ นี่ มาลวกซะก่อน กินอยู่ไฮ่อยู่นาเฮาก็จั่งซี้ล่ะ บ่ได้โหดได้ ทะลุวิธีกิน คันย้านมันเผ็ดก็อย่าใส่เบิดนี่ น้ำเฮาสิ อู้ ก็ส่ำนี่ล่ะนี่ ฮ้อนหัว คือสิมีแนวมาซุบเอาเนาะ ฮ้อนบาดนี้ พ่อใหญ่ ฟ้าว เดี๋ยวเด้อ สิมาฮ้อน จั่งเอาซะก่อน ฟ้าว อันนี้น้อยหลาย บ่ได้เจียวกัน โอ้ เฮ็ดซอยกันเอา มันจั่ง มันของเฮ็ดยาก มันก็แซ่บจั่งซี้ล่ะลูกหลาน เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวสิฮ้อนเอาอีกอยู่ ฮ้อนเอา แกงเอาในที่ หลังจากเฮาลวกแล้ว <coughs> ตัวน้อย ฮวกน้อยหลาย แต่ว่าก็แซ่บ มันนัว แต่พ่อแต่แม่เฮาพากินจั่งซี้บ่เบื่อ เลือกออกนำ มีใน มีไม้ มีตอก ของเฮาอยู่ในสาเฮาเนาะ ตัวนี้แล้วแล้ว เอาตัวใหม่อีก พ่อใหญ่ตำเครื่องเด้อ อู้ เอามื้อนี้ว่ามันแกง บ่มีกะปูน้อย เอาฮ้อนน้ำดำเพิ่นออก เชอ เอาไก่มาลวกแทนอันนี้ก่อน น้ำน้อย เอาน้ำอีกก่อน โอ้ย หม้อเดือดหลายล่ะ เอาหัวนั่นหอมใส่บ่ล่ะ ตำน่ะมาเอาลง อ๋อ เอาว่ามันแกง
ใส่ลงไป
ตำเครื่องแกง หลายโพด ตักปลาแดกใส่บาดนี้ ลูกหลานนี่ ปลาแดกก็เฮ็ดเองนี่ เอาเฮ้ย หมุนไปไว้พุ้น อ่ะ สิอู้ละบาดนี่ หมุนดีๆ เด้อ อย่าอุจุเลย นี่ เฮาสิเอาผักลงซะก่อน เพราะว่าฮวกน้อย ผัก ย้านผักเปื่อยก่อน นี่เป็นผัก อันนี้เป็นผักอีเลิศนี่ เปื่อยแล้วบ่ เบิ่งก่อน ผักอีเลิศ ใบหมากพริก อู้ใส่ฮวกเนี่ยนี่ล่ะหอม ใบหมากพริก แล้วก็ใบผักอีเลิศ ใบชะพลูหั่นล่ะ ภาษาไทยภาคกลาง บักพริก ใบบักพริกเฮานี่ล่ะ เอาลงซะก่อน ก็มีหอมก็ใส่หอม บาดเฮาจะเอาผักอันอีตู่ใส่นำหลัง <coughs> โอ้ย <coughs> หมากพริก <coughs> โอ้ย หมากพริกทูใส่ดัง บ่ได้เป็นโควิดได้ นี่ หาอูสุกซะก่อน หอมผักอีเลิศขึ้นมาใส่กันบาดนี้ หลังฟืนนี่แหละ อยู่ไฮ่อยู่นาเฮา อันนี้ว่าคือดำแท้ โตสีน้ำ น้ำอันนั้นใสเขาก็เป็นจั่งซี้
น้อยแท้ น้ำ
บ่ บ่ อย่าเว้า เซา เมื่อวานคือจั่งอยู่หูหม้อพุ้น
น้ำดี
เอาไปล้าง บ่ได้บังคับเลยบอก ใส่ละฝาหม้อเฮาบาดนี้ เอาเบิ่งนำกันลูกหลานเอ้ย เพิ่นว่าให้ตักแนวนี้ออก นี่ ตักจะได้ของมันฮวกน้อย เฮาอ๋อได้ เฮาบ่ได้แกง ตักก็ตักตามคำเรียกร้อง น้ำข้าวน้ำหยังมันเพิ่นว่า ข่อยมีแต่คาวเดียวก็เบิดนั่นแหละ เอาผักอีตู่ลงบาดนี้ อ้าว หอมๆ นำกัน ไปพ่อใหญ่เฮา
ว่ามันแซ่บบ่ฮู้จัก
คือแซ่บแท้เนาะ คันเว้าบ่สิว่าตั๋ว ลางเทื่อก็ใส่อิหยังเกาะ
ลวงน้ำ
ลางเทื่อเฮาก็ใส่อิหยังเกาะ ใส่หน่อไม้ส้ม นี่ ตัวน้อยๆ นี่แซ่บ ฮวกไหม <laughs> ซื้อใหม่ไล่แมงวัน
อ๋อ แซ่บเว้ยมื้อนี้
ฮวกไหมก็ยังว่าหัว สิมามีถั่วนำคือจั่งบ่เผ็ดปานใดเนาะ คือเอาวางเขาสิเอาสาดมาใส่ คนส้มสิว่า บ่ได้ลูกโดดซะเนาะ คือเอา
มันคือมักกระโดดโดดเนาะ
บ่ค่อยนัวปานใด หลังสดเลย อยากกินเค็มหลาย เห็ดไข่ก็มีอยู่หั่น สิแกง สิป่นให้เบิ่งบ่มื้อแลง กินนำกัน
พี่น้องมากินหอยอยู่นะ น้ำมันหลาย
ห่วย บ่กินสักคำนั่น กินแน่เจ้า ตีนเจ้าแล้วบ่แม่นตีนข่อย มันอยู่หั่น บ่ค่อยนัวปานใดเว้ย น้ำปลามันเจ๊ะ โอ้ หอม เฮ้ ห่วย
ใส่นิดเดียว
พ่อ ก็มันบ้าหรือมันคน
อ๋อ นี่ก็สิใส่
มันสั่งเว้ย
นัวๆ นี่
ติดแต่ปากก็มีหวาดแต่หยวกเลย
ครับ ทางเหี่ยว
เสื่องน้ำปลาก็บ่ทน
มันกินนะ อยู่ใกล้
คือจักว่าไก่ ว่าไก่มีแนวเม็ดเบิ่งซะบ่ แซ่บ นะ สั่งแมงวันเว้ย ในเนี่ยพ่อใหญ่
คืนนี้กินข้าวออกหลาย มันบ่ได้เผื่อแม่ อยู่หั่นน่ะย่างมาเป็นถุง ตัวปลาก็
เอา มันเป็นจั่งใดเดียว หัวเลยกะลี แกงอยู่คือหัวหมอลำน่ะ
แอบ
ของพี่เขาค่ำ
เบิดของกินอยู่สานกับหอยหลาย
หอยอื่นคือไง ขอตัวละมากินหัวเขียดเหลือง
กินแม่นเบิดน่ะ แต่มันบ่เบื่อเนาะพี่น้องเนาะ
เขียดขะยาวเหลือง
น้ำบ่เน้นความเผ็ด แต่ว่าเฮาใส่พริกสดอยู่ โอ๊ย มันสั่งแมงวันเว้ย ให้ตีนยื้อเอา มันไข่สมบ่ปลา ขี่ไปตูดไปพามันยัง
บ่ไข่แล้ว
มันสิยางอยู่หั่น เอาของห้องกระสอบปุ๋ยขาดนั่น อย่าไปหยองตัวเจ็บ กระสอบปุ๋ยขาดอยู่ไส ผ้าหมังมี เอาอีกบ่ ตักอีกบ่ เอาขวดน้ำปลามา มันว่าไข่ก็เค็ม เค็มได้ปรุงนี่ อุ้ย แมงวันอะ เอาไปพูด เอาไปไว้ เด้เบิดซะ อู้ บ่แม่นน้อย โอ้ ฮ้อนเด้อ มีแมงละง่ำนำนั่น จั่งหอม มะม่วงแขน
เอ็ดเดียว
ว้าย ฮ้อน ฮ้อน เบิ่งละติ เงี่ยงเบิ่งอะ เบิ่งมันมีฝายมันซ้ำนั่นแหล้ว
เออ ซ้ำอะไรเขากิน
นี่แล้วไปทอด เขาก็ทอดตัวล่ะ
นะ พอดีกำลังตะมัน
พญาตับสุเบิดบา
ก็ทอดซ้ำนี่ตัว เด้มันก็สิทอดแซ่บ โอ้ย โอ้ย พัดลมอยู่ไกลบ่รู้ ขออนุญาตบาดคำ โอ้ย คู่มื้อเขาบ่ให้ไผสั่งไผ เขาเฮ็ดเองตั้งใจเอง เขาบ่ให้คนสั่ง อยากเขาก็กินเอง เขาบ่ได้ส่งว่าเที่ยงแล้ว ค่ำแล้ว สิเซาเขาก็เซาเองเขา โอ้ย ฮ้อนพะโล้ <laughs> อยู่ดีมีแฮงเด้อลูกหลานสู่ผู้สู่คนเด้อ อย่าลืมติดตามช่องแม่กอ พ่อถิน ฮักอีสานบ้านเฮา แล้วก็ช่องฮักอีสานบ้านเฮา เบิ่งให้กำลังใจไปตลอด อ้าว จั่งพ้อกันคลิปใหม่เด้อลูกหลานเด้อ อยู่ดีมีแฮงจ้า